โดเรมอนตอนวิธีเดินเล่นที่ก้นทะเลโดยไม่ต้องลงน้ำ
เฮ้ยร้อนอ่ะ เฮ้ยร้อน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 เฮ้ยร้อน
โนบิตะ
เออ อะ
มีจดหมายจากเซเดโอนะ
อะ มาจนได้เหรอเนี่ย
อ๋อโอ้โหหนักพอสมควรเลยแฮะอะไรอ่ะ
ถึงไม่ดูข้างในฉันก็รู้ ต้องเป็นรูปกับเรื่องอวดรวยของตัวเองเพียบแน่ๆเลย ใครจะไปอ่านกัน นั่นไงเจ้าเซเนโอะไปเที่ยวบ้านตากอากาศที่คาบสมุทรโยโจ ยิ่งกว่านั้นยังชวนใจแอนกับชิซุกะไปด้วย
อืมไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
ตอนนี้อยู่ทางนั้นเป็นยังไงบ้างไง ฮะ พวกเราทางนี้ได้นั่งเรือสำราญที่ผลิตในฝรั่งเศสของคุณพ่อสนุกกันมากเลย น่าเสียดายจริงๆที่ไม่ได้ชวนนายมาด้วย เฮ้ย พูดอะไรแบบนี้ถึงนายจะไม่ชวนฉันก็เหอะ เฮ้ย เพราะว่าเป็นเกาะกลางทะเลใต้ทะเลก็เลยสวยมากๆได้ทานหอยซาซาเอะกับหอยเป๋าฮื้อนายเองก็คงอยากกินใช่ไหมล่ะไร้สาระมากๆเลยกับของแบบนั้นน่ะฉันน่ะรู้สึก อยากกินชะมัดเลยอะ ไอ้จดหมายพวกนี้ไอ้จดหมายพวกนี้ฉันรู้สึกอิจฉาที่สุดเลยเฮ้ย
อ้าว
อิจฉาอิจฉา
โอ้ยอ่ารู้แล้วรู้แล้ว อืม นี่จริงๆอะนะอยากไปสินะใช่ไหมร้องไห้ฮือๆเลยโถ่เอ้ยไม่จำเป็นต้องร้องไห้ไปหรอกใช้ประตูไปไหนก็ได้เดี๋ยวก็ไปถึงแล้วไปะเอาฮะ
แต่ว่านะถึงจะได้ไปจริงแต่ว่าฉันว่ายน้ำไม่เป็นดำน้ำก็ไม่ได้
อ๋อเหรองั้นเหรอเออถ้าอย่างนั้นก็ยกเลิกอ่ะเก็บ หืม
นี่นี่
เออเอออะไร
เรือสำราญผลิตในฝรั่งเศสใต้ทะเลอันสวยงามหอยซาซาเอะหอยเป๋าฮื้อที่จับมาสดสดอยากกินนะ
อ้าว เอออะไรกันแล้วเนี่ยตกลงกันนะอยากไปหรือว่าไม่อยากไปกันแน่ฮะ
อยากไปเดินเล่นใต้ทะเลโดยไม่ต้องลงน้ำจังเลย
อ้าวเอ้ยเฮ้ยอะไรกันหรอแบบนั้นมันจะเกินไปหน่อยแล้วนะ
ขอร้องล่ะช่วยทำอะไรสักอย่างหนึ่งเถอะ เออคุณพระคุณเจ้าเทวดาฟ้าดินโดเรมอนเจ้าขาได้โปรดช่วยด้วยเจ้าค่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลย โอ้โห เหรอ
อะ อะ
อ่ะดีละคำขอที่เป็นไปไม่ได้นั่นม่อนจะทำให้เป็นจริงเอง
โดเรมอน
ฮ่าฮ่าฮ่าม่อนทะยางฮ่าฮ่า
ยอดเลย ฮะ เอาสายยางมาแล้วแล้วจะทำไงเหรอ
อ่านี่เชือกเลี่ยงน้ำ มาทดลองกันก่อนใช้จริงหน่อยดีด้วยกันนะ อ่ะ เอาน่ะผูกเอาไว้แบบนี้เลยนะเอ๊ะเอออ่ะ ทีนี้ก็ฉีดน้ำรถฉันทีดิ
ฮะให้ทำกันจริงเหรอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยฉีดมาฉีดมา
ดีละ
อ่า
น้ำมันสะท้อนออกมาหมดเลยอ่ะ
เป็นไงถ้าทางก็ใช้ได้นะถ้างั้นเราไปกันเลย
โอ้
ฮ่าฮ่า
โอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่า
บรรยากาศบนเกาะนี่ไม่เหมือนที่ไหนเลยจริงๆถึงจะร้อนแต่รู้สึกสบายดีเนาะอ้าว
ฮ่าสบายสดชื่นเลย ใช่ใช่ใช่เออเจอฮะ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน นั่นน่ะบ้านพักตากอากาศของซึเนโอะฉันเคยเห็นจากในรูปนี่นะ
เยาะเย้ยเขาเหรอฮะ
เอาละนะวันนี้เราไปนั่งเรือสำราญจากฝรั่งเศสกันอีกรอบดี
ใช่
อืมไปละไปแล้วนะครับ
กว่า ครับไปแล้วครับ แหมพวกนายเนี่ยเป็นคนที่โชคดีมากเลยนะที่ได้นั่งเรือสำราญสุดหรูแบบนี้น่ะ ที่จริงน่าเสียดายมากนะที่โนบิตะไม่ได้มากับพวกเราด้วยอ่ะ
จริงๆแล้วก็น่าจะชวนเขามาด้วยนี่นาจะได้มาดำน้ำด้วยกันไง
ไม่ไหวไม่ไหวเจ้าโนบิตะน่ะอย่าว่าแต่ดำน้ำเลยพอโดนน้ำนิดนึงก็จมบุ๋งบุ๋ง
โอ้อย่างนั้นเหรอแบบนั้นก็น่าสงสารอยู่เหมือนกันนะ
ใช่เลย <laughs> ใช่ใช่
ไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย บ้าที่สุดนินทาฉันลับหลังเหรอเนี่ยเฮ้ยโมโหโมโห
เต้นเลยเต้นเลยเต้นเลย
เฮ้ยโกรธนะดิเออ
เออเออ โอ้ยหน้าดำหน้าแดงเอาหน้าเอาหน้าพวกเราเน่ะก็ไปลงน้ำกันดีกว่านะไปฮึด
ว่ากันลับหลังแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ย
ฮึดนะอย่าโมโมโหเอา อืมเอาอย่างนี้น่าจะประมาณนี้นะ เอาฮึบเอาเลยตรงนี้ล่ะ
จะเล่นรถไฟเหรอ
เฮ้ยโอ้โถยไม่ใช่สักหน่อยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้เองนี่ผูกเอาไว้เอาฮึบเอาลงไปกันเถอะ เย้ชโย โยฮู
ฮะมีหลุมในทะเลเฉยเลย
อืมน้ำจะเข้ามาในวงของเชือกไม่ได้นะ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เห็นไหมเห็นไหม
ฮ่าฮ่าเดินในทะเลได้ด้วย
นี่ไง นี่ เอาละตรงนี้น่าจะดีนะ
โอ้
เห็นเลยเห็นไหมเห็นเลย
มาถึงก้นทะเลโดยไม่ต้องลงน้ำได้จริงๆด้วย
ฮ่า
โอ้ยสวยชะมัดเลยอ่ะ
ชอบสิ
อืมอืมอืมจุ สนุกจังเลยเออจริงด้วยโดเรมอนถ่ายรูปฉันตอนกำลังดำน้ำทีสิเอาไว้ตอกหน้าสเนโอให้หงายไปเลย
เหรอเหรอโอเคโอเคเอาจัดให้เลย
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
เอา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  ให้มัดมัดเลย
ดีละ ไปกันเลยเฮ้ย
เอาเลยนะเอาเอายิ้มนะ ยิ้มจิ๊บ เออเอา
รีบๆถอยก็เร็วๆสิจะจมน้ำตายอยู่แล้ว
เอา เอาเดี๋ยว เออเอ้ยเออเออเออเอ้ยเอาอึ๊บ
ไป
เออ
เป็นไงถ่ายได้ไหม
เอาก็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 ถ่ายได้อยู่หรอกนะเออ
ไหนดูดิ
อืม
ฮะนี่มันอะไรกันเนี่ยนี่มันรูปตอนจมน้ำชัดๆเลยไม่ใช่เหรอ
เอาก็เอ้ยก็ก็ก็นายจมน้ำอยู่จริงๆนี่นะอย่าเข้าไปในน้ำจะดีกว่านายลองยืนอยู่บนนั้นแล้วก็ทำท่ากระโดดน้ำดูดิ
อ๋ออ๋ออย่างนี้เหรอ
เออ
อ่าอย่างนี้นะ
เออเอานะเอานะใช่นะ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 หนึ่งสองสามดึ๊บดึ๊บเอ้ย จ้าแชะเลย อ่า เจ๋งเลยดีมากดีมากแบบนี้ดูเหมือนดำน้ำแล้วเป็นไงโนบิตะตามสั่งเป๊ะเลยเห็นไหมอ่ะ
โอ้ย
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโนบิตะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
เขายังหายใจอยู่อะนะ
เออเออเออ
ว้าว เฮ้ยซาซาเอะนี่
อ้าวอุ้ยตรงนั้นก็มีด้วย
นี่ตรงนี้ก็มี
โอ้ยเยอะเลยตรงนั้นด้วยล่ะ
โอ้ยยอดเลยมีอยู่เยอะไปหมดเลยอะ
เฮ้ยหอยเป๋าฮื้อก็มีนะโอ้ยยอดเลย
เยอะเลย ยอดเลยยังก็มีบุฟเฟ่เลยเนี่ย
บ้า
แล้วนะใช่ย่างกินกันเลยทานแล้วนะ
เลย ระวังร้อนนะระวังร้อนระวังดี
ๆอุ้ยร้อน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 
ๆปาร์ตี้กันแบบนี้ดีจังเลยฮะ
เน่พี่ซึเนคิจิขอร้องล่ะผมขอลองขับดูบ้างได้ปะ
ไม่ได้นะ คุณลูกก็บอกแล้วนี่ว่าเดี๋ยวจะมีนิตยสารมาเก็บภาพด้วยอ่ะ ถ้ามีรอยอะไรขึ้นมาจะเป็นเรื่องเอาอ่ะ
โถ่เอ้ย
ลมแรงจังเลยนะเจแอน
ใช่โอ้เร็วมากเลยเร็วมาก
เอ้านั่นมันอะไรกันนะดูนั่น
ฮะ โอ้ยมีควันขึ้นมาด้วย
ใช่
เอ๊ะสุดเนี่ยอ่ะมีควันขึ้นมาจากทะเลดูแด้
อะไหนอุ้ยจริงด้วยอ่ะ
เออเราไปดูกันดีกว่านะ
โอ้ยอร่อยสุดยอด อิ่มจนจุกเลย
ถ้าอย่างนั้นนะมาเล่นวิ่งไล่จับหลังอาหารกันมา
เออก็ดีเหมือนกันอ่ะ
ไม่ใช่แค่วิ่งจับธรรมดานะ
อ๋อจริงด้วย
เย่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 ทางนี้เลยทางนี้เลย
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่เราจะตามทันแล้วรอด้วยรอด้วย
ฮ่าปั๊บปั๊บปั๊บว่าไงว่าไงทางนี้ทางนี้อ่ะ
ทางไหน
ทางไหนมาทางมาทางนี้
ไปแล้วเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า ลาลาลา
เดี๋ยวดิไปเร็วชะมัดเลยรอด้วยดิอ่ะจับตัวได้แล้ว
อาจจะเอ๋ยโดนจับจนได้โถ เอ้ย
อุ๊ย
เออ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออไม่รู้สิ
เรือสำราญของซูเนโอะนี่
เอ้าทำไมทำไมถึงได้เป็นแบบนี้อะฮะ
เป็นงี้ได้ไงอ่ะ เออ อุ้ยแถมยังพังซะด้วยอะสิ
โอ้ย อืมแบบนี้คงซ่อมไม่ได้ง่ายๆแน่เลย
นั่นน่ะสินะแค่เห็นก็พอจะรู้แล้วล่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะสำหรับในตอนนี้แล้วก็อึ๊บอ่ะ
เฮ้ย ทำไมถึงใหญ่แบบนี้เนี่ย เอออ๋อหรือว่านี่เป็นกระดาษ
อืม
ครับเรือสำราญของผมเป็นเรือที่ทางฝรั่งเศสต่อขึ้นเป็นพิเศษเลยนะครับแพงเอาเรื่องเลยละ ถ้าจะเอาไปภาพขึ้นปกนิตยสารแล้วก็จะยินดีมากเลยล่ะครับ
โอ้โหงั้นก็ต้องขอรบกวนเลยนะครับ
ครับ นี่อยู่หลังเรือลำนี้แหละครับรับรองว่าเห็นแล้วจะต้องทึ่งในความงามของมันนี่ครับเห็นหรือยังครับ
โอ้โห หมายจริงๆอดใจไม่ไหวแล้วนะครับ
อ้าวเอ๊ะอะเฮ้ยยานี่มันอะไรกันเนี่ย
เออเออ เออเออป้าป๋า
ใช้กระดาษพับเนี่ยแปลกใหม่ดีนะครับ
อะเรือของฉัน
เออเปล่าครับคือคือว่านี่
แปลกคือคือว่าเออ
เกิดอะไร
มัน
คือเออ
เกิดอะไรขึ้นกับเรือสำราญของพ่อกันแน่
ขอโทษด้วยนะครับเออเออคือว่าเออเออ
แย่แล้ว โอ้ย
水飲んじゃった。
フランス製のクルーザーが。